ขออนุญาตสัมผัส
สัมผัส
ร่างกาย จะเป็นท่ายืนนะลูกนะโน้มปลายเท้า โน้มปลายเท้านับลูก
1 2 3 4 5 โน้มปลายเท้า
โน้มปลายเท้าแล้วก็ดันปลายเท้า ท่านวดมันจะมีเยอะมากถึงมากที่สุดนะลูกนะ
1 2 3 4 5ดันปลายเท้า
ดันปลายเท้ายืนขึ้นมาเนี่ย ยืนตีนเหยียบใกล้สิคินี เลื่อนตัวไม่ถนัดก่อนลูก เหยียบใกล้สิคินีบัดนี้เฮาเบิ่งตัวเฮาก่อนลูกว่าเฮาก้มลงเฮาจะล้มบ่ทางขาออกเล็กๆเอาก้มลงบัดนี้น่ะกำหยุมบัดนี้ เว้าพร้อมกันบัดนี้หยุมหนึ่ง ไปกลับเด้อลูกเด้อแล้วก็ไปหยุมกลาง หยุมขึ้นลูกหยุมแห้งๆแล้วก็หยุมสี่
กลาง หยุมสี่
เอาไปนิ้วจิกเข้าไปลูกแล้วก็หยุมกลับลงมา หยุมกลับลงมาลูก
หยุ
พอหยุมลงมาเสร็จเรียบร้อยไปเนี่ย
มกลาง
พอหยุมลงมาเสร็จเรียบร้อยก็เป็นรอยเท้าเด็ก รอยเท้าเด็ก
1กลาง4 4กลาง1 1กลาง4 4กลาง1 1กลาง4 4กลาง1
แล้วก็กำมัดข้าวต้ม กำมัดข้าวต้ม เลื่อนตัวให้ถนัดซะก่อนแล้วค่อยดึงเด้อลูกนะเดี๋ยวมันจะล่ม บัดนี้ให้ลูกค้ายกโตขึ้นขึ้นสูงๆขึ้นนั่งเลยลูก ดึงขึ้นนั่งแล้วก็ต่างคนต่างเงยหน้าบัดนี้ ต่างคนต่างเงยหน้าแล้วก็นับบัดนี้
1 2 3 4 5 1
ตรงอื่นเสียจังใดแม่บ่ฮู้นำเด้อลูกนะยายไม่รู้ด้วย ค่อยๆวาง ตรงอื่นเสียจังใดเฮาบ่ต้องเอาตัวเฮาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอย่าเอาคนอื่นมาเปรียบเทียบกับตัวเฮา แต่เราทำตัวเราให้ดีที่สุด
1 2 3 4 5
ค่อยๆวางลูกค่อยๆวางให้ลูกค้าตั้งสติซะก่อนเราให้ค่อยนับลูก
2
ถ้าเฮาเฮ็ดเร็วมันจะไม่สบาย
อย่าก้มลง ขึ้นไปเลยครับผม
ให้เขาเจ้านั่งให้ได้ที่ก่อนลูกให้เขาเจ้าเงย
แล้วค่อยนับ
1 2 3 4 5
นี่คืออันที่หนึ่ง โอ้บ่ บัดนี้อันที่สองบัดนี้ อันต่อมาเอามือลูกค้าวางลง อันต่อมาบัดนี้นะพับขาเป็นเลขเจ็ด ขอขาข้างเดียวกันนะลูกนะถ้าลูกไปเห็นตรงอื่นยืนขึ้นตรงๆ ยืนตรงๆลูก ถ้าลูกไปเห็นตรงอื่นเขาจะเอาขาข้ามหัวเข่ามาแต่ของเราไม่ข้ามแต่ถ้าลูกอยากข้ามข้าเจ้าผิดบ่ไม่ผิด เขาจะว่าบ่ผิดนะลูกเนาะไม่มีใครทำอะไรได้ถูกและไม่มีใครทำอะไรได้ผิดบัดนี้ลูกหันหน้าไปทางนู้น หันข้างไปเอาส้นเท้าว่างใส่ตรงใกล้ๆกระดูกหัวตะคาดของเรา ส้นเท้าว่างแต่อย่าเสือย่ายหันข้างใส่ โนข้างนี้ ให้มันถนัดมันจะมีล็อกของมันอยู่เห็นบ่มันจะมีล็อกอยู่นะลูกนะยืนในถนัด เอามือด้านไกลคือด้านพุ่น มาดึงหนึ่งและสี่ No no ขาด้านหยัง ขาที่เหยียบอยู่ตรงไหนลูกบ่ผิดลูก อ่ะฟังมายืนตรงๆยายบอกก้มบ่ ยายบอกก้มบ่ลูก ไม่ได้บอกก้ม เอายกมือข้างทั้งนี้ขึ้นก่อน ข้างนี้บ่เกี่ยว ข้างนี้บ่เกี่ยว เอาข้างนั้นมือมาดึงลักษณะแบบนี้ ดึงลักษณะแบบนี้โน่ข้างนั้นบ่เกี่ยว ยกข้างนี้ไว้ เอามือข้างนั้นมาวางจังซี่ โอเคบ่ นิ้วโป้งไม่ทาง วางลักษณะแบบนี้ มีพวกนั้นวางสิละ เพิ่งเห็นเทื่อแรก อันหนูเฮ็ดได้ยังไงวะ เก่งบ่ลูก
เก่งค่ะ
ภูมิใจตัวเองไหม เราไม่ได้ลอกเห็นบ่ลูกเราไม่ได้ลอกเราไม่ได้ก๊อป นะลูกนะเวลาลูกเก่งมันก็คือตัวลูกมันไม่ได้ยืนตัวยาย ฟังตอบที่ไหนเอามือด้านนั้นดึง พอมือด้านนั้นดึงเสร็จเรียบร้อยลูกหันตัวเองดีแล้วมันบ่ ลูกเอามือด้านนี้ เอามือด้านนี้ เอามือด้านนี้เด้อลูกด้า ดันหนึ่งของเท้า
ด้านหนึ่งของเท้า
ดึงดัน กำแล้วก็ยู่ลงแขนตึง เฮ็ดแขนตึง อยู่ลงแล้วก็นับมัน นับ
1 2 3 4 5
ดึงหนึ่งและสี่ยืดนิ้วเท้า มาไหมลูก
1 2 3 4 5
ดึงหนึ่งและสี่ยืดนิ้วเท้าหนึ่ง
ดึงหนึ่งและสี่ยืดนิ้วเท้าสอง
ไป
1 2 3 4 5
ดึงหนึ่งและสี่ยืดนิ้วเท้าสองบัดนี้ก่อนที่ลูกจะหนีไป ปากเราบอกว่าเรายืดนิ้วเท้าหรือยืดหนึ่งของฝ่าเท้า
ยืดหนึ่งของ ฝ่าเท้า
ยายบอกยืดยัง
ยืดหนึ่ง
โน่ฟังไหม
ยืดนิ้วเท้า
แสดงว่าส่วนมือลูกไปอยู่ตรงหนึ่งถูกบ่
ไม่อยู่ตรงนิ้วเท้าค่ะ
มันจะต้องอยู่ตรงนิ้วเท้านั่นแหละเขาถึงบอกว่าฟังอะไรฟังให้ดีๆแล้วเราจะได้อะไรที่ดีๆเยอะเอาดึงไหม มันจะยืดนิ้วเท้า
1 2 3 4 5ดึงหนึ่งและ
มันจะสบายคนละอย่างกัน บัดนี้คนที่ตอบหนูได้ดีก็คือคนที่นอนอยู่
ยืดนิ้วเท้าหนึ่ง
มันจะมีแห้งกึนถึง บัดนี้คนที่นอนเบิ่งว่ามันขึ้นถึงกระดูกหัวตะขาดบ่ เนี่ยแล้วมันจะสบายนิ้วเท้าตรงนี้โอบ่ ตรงนี้โอบ่
โอค่ะ
จำไว้ด้วยลูกด้ามันจะสบายคือถ้าหนูไปยืดนึงเนี่ยมันจะไม่วิ่งมา เขาจะมันจะไม่วิ่งมาที่กระดูกหัตถฆาตบ่ มันเนี่ยคืออาการของแม่หนูที่หนูเป็นที่หนูถามย่ายนะลูก จำไว้เอาไปใส่ให้แม่พอเสร็จเรียบร้อยไปที่ไหนเอาปลายเล็บชนกันที่หนึ่งของฝ่าเท้าเส้นนิ้วกลางฉีกออกไปที่ไหน ฉีกออกเบาน้ำ ฉ
ฉี
กหนึ่งทางโป้งและก้อยเส้นนิ้ว
กหนึ่ง เส้นนิ้วกลาง ฉีกกลางทางโป้งและก้อยเส้นนิ้วกลาง ฉีกสี่ทางโป้งและก้อยเส้นนิ้วกลาง
ค้างไว้ เอามือที่อยู่ทางด้านนิ้วโป้งมาลองหลังเท้า ลองหลังเท้า เอาแขนด้านนี้เข้าไปครึ่งไปครึ่งใส่สี่ เอาแขนสอดเข้าไปครึ่งสอดรักแร้เจ้าของโน้มมา แล้วก็กดลง ครึ่งหนึ่งครึ่งสี่โน่บ่โน้มหลายเอาครึ่งเสร็จ1 2 3 4 5 4
หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่
แล้วก็ไปกลาง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มือเลื่อนขึ้นมาถึงนิ้วลูก
กลาง
มือที่ร่องเลื่อนขึ้นมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่ง
แล้วก็ศอกบี้ตรงลูกค้าอยากได้เลย บี้ลงไป บี้หนึ่ง
บี้หนึ่งบี้สองบี้สาม
แล้วก็ร้อยเท้าเด็กหนึ่งกลางสี่
หนึ่งกลางสี่สี่กลางหนึ่งหนึ่งกลางสี่สี่กลางหนึ่ง
ก้อยพาดแขน
โอเค
อย่าพาดหัวไหล่นะลูกนะเอามือลงมาจับหลังเท้าของข้างนี้ จับหลังเท้าของข้างนี้
จับหลังเท้า
ฟังเอาก้อยขึ้นไปพาดแขน เอาก้อยยกขึ้นพาดแขน โน คือตอนนี้หนูไม่ได้พาดแขน เอายกขึ้นไปพาดพาดจังสิ เนี่ยก็เอิ้นพาด ฟังที่เนี่ย แต่ว่าจะเอามือไปจับ เอามือที่พาดแขนมาจับตีนข้างนี้มัน ลักษณะการจับคือจับยังสี่มัน พาดดีๆมัน
พาดหัวไหล่เลยนะ
พาดบ่ได้พาดหัวไหล่ลูกพาดแขน เอาข้อสำคัญคือจับข้างนี้ให้ได้ก่อน จับข้างนี้ถนัดเอาขาพาดไปหลายๆมัน แค่นั้น โอ้ยัง โอ้ยัง
พอแล้วค่ะ
เห็นบ่ลูกหนูบ่หลอก หนูบ่หลอกลูก
มึงอย่าพูด
แต่หนูเก่งที่ตัวหนูอันนี้เลื่อนมือข้างนี้จับให้มันถนัด เลื่อนมือสิจับให้ถนัดนิ้วโป้งไปทางสิจับพิซี่ไป เอามือด้านนั้นกดสี่จริงๆลงถึงหน้าอกลูกค้าเลื่อนโตมากไปที่ กดสี่จริงๆลงถึงหน้าอกพอลงถึงหน้าอกไม่เบี้ยวขาจะบ่เบี้ยวลูกขาจะตรงๆ แล้วลูกเอาด้านหนุมานด้านใกล้ขึ้นไปกด โน กดใส่ซีแบบ
ใส่สี่
ใส่หนึ่งก็ได้ลูกใส่ตรงลูกค้าอยากได้ ทางขาข้างนี้ออกกว้างๆกดลงตรงลูกค้าอยากได้ลูกแต่ก็กดลงแล้วก็นับ
หนึ่ง
1 2 3 4 5ตรงลูกค้าอยากได้หนึ่ง บ่เลื่อนก็ได้เลื่อนก็ได้1 2 3 4 5 1อยากเลื่อนก็ได้บ่เลื่อนก็ได้ ลูกเข้าใจความหมายบ่ ลูกอยากเลื่อนก็ได้บ่เลื่อนก็ได้
หนึ่งสอง
ไม่โหมตัวเองแบบนั้นลูกแขนขาพาดแขนดีๆหนูเลื่อนตัวเองให้ถนัด หนูเลื่อนตัวเองให้ถนัดหาเจ้าของให้เห็นลูก หาเจ้าของให้เห็นบ่ต้องเสือคนอื่น โอเคบ่นี่คือเสร็จอันนี้
ไม่
เอา
เบี้ย
บ่เป็นหยังลูกมันเบี้ยวคือเฮาเพิ่งเรียนมือแรก บ่ต้องซีเรียสบัดนี้เอาหนุมานตั้งลงถึงพื้น แล้วก็มือที่กดซีลงไปเลยมือข้างเนี่ย กดซีลงไปโน้มมาดิ1 2 3 4 5 4แล้วก็ไปกลาง
หนึ่งสองสามสี่ห้ากลาง
ตรงอื่นเฮ็ดจังไดเฮาบ่สนใจแต่ของเราเป็นแบบนี้
หนึ่ง
ลูกอยากเอาหยังใส่ก่อนใส่หลังบ่ผิดบ่ถูก
หนึ่ง
บัดนี้ลูกเอาก้นลอยบัดนี้ขาข้างนี้ก้นลอยลงไปปั๊บ แล้วก็ท้องแขนครึ่งบัดนี้เอาแขนสอดเข้าไปครึ่งบัดนี้ ท้องแขนครึ่งลูก โน้มบัดนี้เมื่อกี้เขาอยู่หนึ่งแม่นบ่ โน้มบัดนี้1 2 3 4 5 1
หนึ่งสองสามสี่ห้ากลาง
แล้วก็ร้อยเท้าเด็กเลยไปที่ไหน
สองสามสี่
แล้วก็ร้อยเท้าเด็กบัดนี้
สี่กลางหนึ่งหนึ่งกลางสี่สี่กลางหนึ่งหนึ่งกลางสี่
เสีย งงง แม่นบ่เสียแบบงงงบัดนี้ลูกก็ยืนขึ้นพับเทขาข้างนี้เป็นเลข7 ลูกก็ยืด หันข้างมาทางนี้ปั๊บ มือด้านนี้ดึงหนึ่งและสี่ ด้านนี้ มือด้านนั้นดันนิ้วเท้า ยืดเป็นตัวเอง ยืดเป็นเจ้าของแขนตึงแล้วก็นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ยืดเท้ายืดนิ้วดึงหนึ่งและสี่หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ยืดนิ้วดึงหนึ่งและสี่สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้ายืดนิ้วดึงหนึ่งและสี่สาม
แล้วก็ฉีกไปดิฉีกก้อน ฉีกหนึ่งทางโป้งและก้อยเส้นนิ้วกลาง ถ้าจำได้ก็เอาไปจำไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาไปหัวมันเข้าใจว่าหมายบ่ แต่มือด้านนิ้วโป้งลอง เอามือนิ้วโป้งไปลองเก่งมากลูก เก่งมากท้องแขนครึ่งปั๊บ สอดใต้รักแร้เจ้าของลูก
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งหรือจะสี่ก้อนก็ได้เพราะผิดลูกไม่มีอะไรผิด
หนึ่งสองสามสี่
ขานั้นเลื่อนตัวลงไปอีกนิดนึงลูกเลื่อนตัวลูกลงไปอีกนิดนึง
กลาง
ถ้าสูงมันจะนวดยากลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วก็ศอกบี้ไปนี่ แล้วก็ศอกบี้ พอบี้เสร็จปุ๊บก็เป็นรอยหยัง
รอยเท้า
รอยเท้าเด็กจับง่ายป่ะลูก
หนึ่งกลางสี่สี่กลางหนึ่ง
แล้วมือที่ตก
หนึ่งกลางสี่
ก้อยพาดแขนจับตีน
แล้วก็ทอดแขน
จับตีนก็ลูกจับตีนก่อนจับตีนปั๊บแล้วก็พาดแขนปั๊บ ง่ายบ่ กดปั๊บ หนุมานนวดปั๊บ กดลงมา ตั้งหนุมานดีๆมือมันจะมีล็อกกดดูสีจริงๆลูก เลื่อนมือมากดมันจะมีล็อกของมันอยู่ลูก ยกตีนข้างนี้ขึ้นกดมัน ยกตีนด้านกด บ่เป็นอย่างลูกเขาเรียนมือแรกได้สำนีก็ถือว่าเก่ง ลูกเข้าใจความหมายบ่ ลูกจะเลื่อนเข้าก็ได้บ่เลื่อนก็ได้ ลูกเข้าใจเนาะลูกจะเลื่อนก็ได้บ่เลื่อนก็ได้ขึ้นอยู่กับความคิดของตัวลูก
ง่าย
โอเคบ่
อืม
โอเคบ่ โอเคบ่
อืม
พอมีแห้งเสร็จเรียบร้อยสมมุติว่าแล้ว
สมมติ
ลูกเอาหัวเข่าตั้งลงส่วนมือกดมัน
เสมอ
ส่วนมือกดจากซีไป กดจากซีมันจะได้ต่ออย่างลูกมันจะได้ต่อเนื่อง แล้วก็พยายามอย่าเอาตีนขึ้นหัวไหล่เดี๋ยวลูกนะเสร็จแล้วก็ก้นลอยท้องแขนกิ้ง เป็นก้นลอยเอาท้องแขนใส่มัน พอท้องก้นลอยเราก็ท้องแขนใส่ พอท้องแขนใส่เสร็จเรียบร้อยมัน ก็เป็นรอยเท้าเด็กมัน ก็เป็นรอยเท้าเด็ก เป็นรอยเท้าเด็กมัน
หนึ่งกลางสี่สี่กลาง
เสร็จแล้ว ว่ามีหยังเฮ็ดแล้ว ยืนขึ้นบัดนี้ขาลูกค้าคูณ ยืนขึ้นเอาขาลูกค้าคูณบัดนี้ เป็นอีกล็อกนึงแล้ว บัดนี้ลูกเอาหัวเข้าใส่หลังเท้า กำมัดข้าวต้มทางหัวเข้าเขาออกส่วนเท้าลูกชิดกัน ส่วนเท้าลูกชิดกันแล้วก็กำมัดข้าวต้ม ดึงยืดบัดนี้ ดึงยืดลูกค้าเงยหน้า เขาเงยหน้า ยืด3 ถึง 5 5 ถึง 10 10 ถึง 15ยืดให้ตัวเองสบายหลัง ยืด พอยืดเสร็จเรียบร้อยไปเนี่ย ยืดเสร็จ โอเคบ่
โอเคค่ะ
โอเค พอโอเคเสร็จเรียบร้อยไปที่ไหนลูก ลูกก็เอาขาลูกค้าดึงออกไป ดึงขาลูกค้าออกไป ดึงข้างไว้แค่นี้ดึงข้างไว้แค่นี้ ดึงข้างไว้ ท่านี้เฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้เฮ็ดแล้วนี่คือเป็นอันนี้ เป็นอันนี้ เป็นอันนี้ อย่าพึ่ง ท่าเมื่อกี้ยี่หล่าจำว่าเป็นท่า เตรียม
เตรียม
เป็นท่าเตรียม ท่าเตรียมก็คือเอาขาคูณจังใด
ขาคูณ
ขาคูณเอาคูณไหม คูณไหมลูกคูณหัวเข่าล้อมจังใด ยืด เนี่ยยี่หล่าก็ไปเบิ่งอยู่ในสทน
ว่า
ท่าเตรียม ท่าเตรียมเด้อลูกด้าไป ยืดไป ยืดนี่คือท่าเตรียม อันนี้ลูกค้าจะบ่หนุนหมอนเด้อลูกด้า ท่าเตรียม
เดี๋ยว
โอเคเนาะท่าที่สองบ่หนุนหมอนบัดนี้
สมมติ
นี่ล่ะนั่งลงเอาขาลูกค้าตั้งลง เอาขาลูกค้าตั้งลง เอาขาลูกค้าเหยียบลงถึงพื้น เหยียบลงถึงพื้น ให้ลูกค้าเอามือไปจับข้อเท้าเจ้าของ อีหล่าหันหลังตีนแบะเอาทั้งคาง อีหล่ายืนขึ้นเอาหัวเข่าลูกค้าชิดกัน เอาหัวเข่าลูกค้าชิดกันให้ขาลูกค้าขึ้นมาสูงๆเอาออกจากก้นลูกให้ขาข้าเจ้าเอาออกจากก้น ให้แบะให้แบะให้ได้ปะนี่ อีหล่าหันหลัง อีหล่าหันหลัง หันหลัง พอหันหลังเสร็จปุ๊บปะนี่ นั่งลงใส่หัวเข่านั่งบ่นั่งอีหลีเด้อลูกเด้อนั่งกระยองไปตีนขึ้น เลื่อนตัวมาเลื่อนตัวลูกมาอีกเลื่อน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 มาอีก กระเยงไปตีนขึ้น บัดนี้ลูกเอามือกดหัวเข่าเจ้าของข้างนี้ หัวเข่าลูกชิดกัน ลูกเอามือจับข้างนี้เอามือข้างนั้นมาจับหัวเข่าข้างนี้ บอกเอามือข้างนั้นมาจับหัวเข่าลูกจับหัวเข่าลูกบัดนี้ลูกเอามือนี่กดลงมาใส่ใกล้สิคินี
ใกล้สิคิ
กดลงไปใกล้สิคินีบอเอามือกดจังเสร็จเลยลูก กดจังเสร็จ โน้ม มือนั่นดึงหัวเข่าเจ้าของ ดึงหัวเข่าเจ้าของ กดแล้วก็นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อันนี้เขาเรียกว่าหมดเรื่องแล้วนั่งกดขึ้นไปจนถึงสี่
หนึ่งสองสาม
เขาเรียกว่าท่า
ตลาด
สี่ห้า
ตม
หมดเรื่องแล้วนั่ง
หมดเรื่องแล้วนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้าหมดเรื่องแล้วนะ
แล้วก็เปลี่ยนข้างหมดเรื่องแล้วนั่ง
หนึ่ง สอง
สองสามสี่ห้าหมดเรื่องแล้วนะ
มีแห้งบ่
สอง มากินไปเนี่ย
บัดนี้เหยียดขาข้าเจ้าออกเขานั่งอยู่ตรงกลาง เหยียดขาข้าเจ้าออกเขานั่งอยู่ตรงกลาง
เหยียดขาออก
เขานั่งลงนั่งลงอยู่ตรงกลาง บัดนี้ยกขาข้าเจ้าขึ้นยกเอามือจับฝ่าเท้านะลูก จับจังสัถูกต้อง จับ จับแล้วยกขึ้นยืนขึ้นบัดนี้ ยืนขึ้น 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 เอาขาสอดเข้าไปใต้ขาอีหลาอีหลาขาอีหลาขาม ขาอีหลาขาม ขาม ขี่ม้าโนขามคือหมู ขาขามทั้งสองข้าง ขี่ม้าสู่เมือง นั่งลงต้นขา บ่นั่งทับต้นขาเด้อลูกเด้อนั่งยองๆนั่งลงเอาก้นลงหัวเข่าลูกชิดกัน ดึงบัดนี้ เอาดึงบ่แม่นลูกเลื่อนตัวขึ้นไปอีกบ่นั่งลงมาถึงพี่ลูกนั่งอยู่ตรงใกล้ๆซี่เด้อลูก ดึงโน้มบัดนี้ ดึงโน้มมา จักสามเทื่อลูก
สาม
ถามด้วยบอก
เอาดึงบัด
สอง
นี้ลูกอย่าเพิ่งเอาขาลง
สาม
ลูกอย่าเพิ่งเอาขาลงเอาลูกยืนขึ้น ลูกยืนขึ้นเอาขาลูกค้าวางลงถึงพื้น
สาม
อีหลังหันหน้ากลับขึ้นมาหาข้าเจ้า หันหน้ากลับขึ้นมาหาข้าเจ้า เหยียบอยู่ตรงใกล้ๆแอว
ใกล้
เลื่อนตัวขึ้นมาใกล้ๆแอว ขึ้นมาตรงสะโพกเลื่อนขึ้นมา บัดนี้อีหล่าจับขาข้าเจ้าขึ้นมาทั้งสองข้าง จับขึ้นมาทั้งสองข้าง จับขาขึ้นมาทั้งสองข้างแล้วก็เลื่อนตัวขึ้นมา เลื่อนขึ้นมาถึงสะโพก เลื่อนขึ้นมาอีก โนจับด้านนอก
จับด้านนอก
จับด้านนอกอย่าเพิ่งเฮ็ดนะลูกนะเอาจับขึ้นมา บัดนี้อีหล่าเอาตีนข้าเจ้าขามมานบใส่กัน มานบเอาตีนนบเอาตีนข้าเจ้ามานบใส่กันลูกงอหัวเข่า
งอหัวเข่าแล้ว
งอหัวเข่าเจ้าลงตีนข้าเจ้าจะมานบกันจังซี่ บัดนี้ บ่ตีนข้าเจ้ามันไปหนีบอยู่ท้องหนู เอาตีนนบลงบีบใส่กัน แล้วกดลงบัดนี้ย่อลูกลงน้ำตัวลูกย่อลงน้ำย่อลงมาทางหน้ากดไอ้ตีนข้าเจ้าลง กดตีนลงถึงดังข้าเจ้าเด้อลูก อีหลาเลื่อนออกไป อีหลาเลื่อนยักกริ่งถ้าเก่งนั่นๆคือพี่แอลน่ะจังสั้นจะถือลูก คือของพี่แอลถือบัดนี้ถ้าของลุง
หอดดังเลยบอก
ถ้าของลุงบ่นั่นเนี่ยแสดงว่าลุงตึงหลาย
ลุงตึงไหม
ค่อยกลับไปเบิ่งได้ลูกนะมันอยู่ในสทนเนี่ยลูกเห็นบ่เนี่ยลูกเห็นอยู่ในสทนบ่เนี่ย
โอ้ยแสดงว่าตัวอ่อนนะนี่
นั่นน่ะคือของพี่แอลน่ะลูก เห็นที่แม่เห็นมื้อเช้านี่บ่
แสดงว่าตัวอ่อน
ถ่ายายเห็นมื้อเช้านี่ เอาบัดนี้อีหลาเลื่อนตัวออก เลื่อนตัวออกเลื่อนออกไปออกทางนั้นเลยแต่นั่งลงแบบนี้บัดนี้นั่งลงท่านี้ชันหัวเข่าข้าเจ้าขึ้น ชันหัวเข่าข้าเจ้าขึ้น
เหงื่อแตก
เอาหัวเข่าข้าเจ้าชิดกันอยู่คือเก่า อันนี้ท่าสาวเอว
สาวเอว
ขาลูกค้าแบะออกขาลูกค้าโนตีนแบะออกคืออันแรกเลยลูก ตีนแบะออกอย่าเลื่อนตัวขึ้นไปนั่ง ตีนข้าเจ้าต้องขึ้นมาสูงสูง ตีนขึ้นมาสูงสูงไปนั่งทั้งหัวเข่า ขึ้นนั่ง เอาตีนลูกเหยียบมาสูงสูงตีนลูกเหยียบมาถึงขีดตะแล่
เหยียบตีนลูก
ตีนลูกเหยียบถึงขีดตะแล่ อ้าวนั่งหัวเข่าลงไปดิเอามือสาวเอามือดึงใส่เอวใส่เอวข้าเจ้า
ลุง
เอามือดึงใส่เอวข้าเจ้าสอดเข้าไป
ห้องหัวเข่า
ดึงแล้วก็ยืดไปนี่ ยืด ยืดขึ้นในตัวเองสบายหลัง
อุ้ย
ยืดขึ้น ยืดเนี่ยยืดจังซี่เดี๋ยวลูกดึงยืดดึงสวยสวยมากทั้งคู่
โอ้
สวยทั้งคู่ลูก
รู้สึกมัน
อันนี้เป็นสาวเป็นท่าสาวไปเบิ่งเด้อลูกเด้อเก่งมากลูกเก่งมากๆทั้งคู่เลยเก่งลูก
ลูกจะออกมาเลย โอ้ หน้าแดงว่าอุ้ยหน้าแดง
เหงื่อแตกเหงื่อแตก
เหงื่อแตก
มีแหงหลัง เกรง
เล่นโยคะได้หนึ่งสองนี่
โอเคเก่งมากลูกเก่งมาก
โอ้โห
อยากลองทำไหม
เอาบัดนี้บ่ยังบ่จบยังบ่จบ
ไม่ทำ
ยังบ่จบ
เอา
เอายังบ่จบ
ลองดูกันไหม
มันทั้งหมด10ท่า
10ท่า
อีหลายนั่งลงขึ้นบางนึงเนี่ยตีขาออกแบบนี้ลูกเอาปลายเท้ากันโน่เลื่อนตัวลูกออกไป เอาปลายเท้านบใช้กันนี่สิเนี่ยปลายเท้าลูกค้านบใช้กันแบบนี้ เลื่อนตัวออกไปเลื่อนออกไปเอาตีนลูกค้านบใช้กันแบบนี้บัดนี้ ตีนลูกค้านบลงถึงพื้นลูก อันนี้มันจะโคงเรือ อีหลานั่งลงบัดนี้ กดร้อยโคงเรือ
คง
เอาหัวเขาหนีบเท้าเขาเจ้าไว้ หนีบตีนเอาอีหลากดลงทางนี้โน่บ่กดข้างนั้นบ่เอามือกดสองข้าง เอากดลงทางนี้ โค้งมาทางนี้นับ1 2 3 4 5แล้วก็ไปโค้งทางนั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้ก็เอิ้นทับโค้งเรือลูก
เหงื่อแตกอยู่นี่
โอ้บ่ อ้าวนี่คือเศษของทานอนแล้ว
มันบอก เห็นแล้วมัน
นี่เนี่ยเดี๋ยวเขาไปเบิ่งอยู่ในสทนนะลูกที่แม่ไปให้เบิ่งนะลูก เนี่ย มันจะเป็นท่าของมันลูก
ไม่สบาย
มีแห้งบ่ มีแห้งบ่ลูกเดี๋ยวค่อยไปฝึกกันเด้อลูกเด้อเนี่ยคือกรมเขาให้ทำได้ถ้าดัดคือได้แค่นี้เอา
เหงื่อแตก
สองข้างนะ
บัดนี้ลุกขึ้นนั่งบัดนี้
ลุกขึ้นนั่ง
ลุกขึ้นนั่งบัดนี้
พูดรู้สึกนั่ง
เสือเวียนถ้ำ
เสือเวียนถ้ำ
ซุมนี้ลุกขึ้นนั่ง หันหลังบัดนี้นั่งหันหลังขัดสมาธิ นั่งหันหลัง เอามือพนมกันเอามือพนม บัดนี้อีหลานยกก้นร้อยขึ้นจับศอก
จับศอก
จับศอก
ศอก
บัดนี้ซุมนี้เอามือประสาน บีบยู่ไปทั้งหน้าบัดนี้ อีหลานยู่บ่แมนมือต้องหงายกลับ บ่แมนมือประสานหงาย บีบศอกไว้แน่นๆ บีบศอกไว้แน่นๆ พอบีบศอกแน่นๆบัดนี้อีหลานยกขึ้นไป ยกขึ้นไปตรงๆจังซั่นยกขึ้นไปแล้วอีหลาก็ดาโพบัดนี้ดึงแล้วก็แลบลิ้น <laughs> เสือเวียนถ้ำบ่ได้เอาเข้าไปหลายลูกเนี่ยดึงแค่นี้ดึงยกขึ้น ดึงยกขึ้นนี่เสร็จแล้วลูกแต่ว่าหน้าลูกต้องพอกับว่า
มือประสาน
ในแขน ยกกับว่าขึ้นเนี่ยดึงยืด
อุ้ยเห็นซี่โครง
เนี่ยเสือเวียนถ้ำ
จริงๆบอก
นั่นแหละ
เอา
เขาเรียกว่าเสือเวียนถ้ำ
เอาแบบ
โอ้บ่ โอ้บ่เอาบัดนี้
อย่างนี้ได้ไหม
ลิ้วลม
นิ้วลง
นิ้วลง
ลิ้วลมอย่าหลัดเลื่อนตัวมาทั้งทาง อย่าหลัดเลื่อนตัวมาทั้งทางประมาหลาย ประมาหลาย อันนี้ อย่าหลัดชันหัวเขาข้างนี้ตั้งหันหนุมานข้างนี้ขึ้น อันนี้เอาแขนมาพาด เอาแขนมาพาด เอาแขนมาพาด แขนมาพาดเด้อบัดนี้เอามือนั่นงัดเอามือนั่นงัด บอมือลูกค้า งัดตรงนี้ลูกเนี่ยงัดปิด ปิดบัดนี้อีลาเอาแขนนั้นสอดเข้าไปแขนข้างนี้ แขนข้างนี้สอดข้างนั้น จับ บัดนี้ อีหล่าก็ดึงเวียงมาทางนี้บัดนี้มือที่ข้างนั้นจับ เวียงมาจังซี่โน้ม โน้มมาอีหล่าเอาหัวเข่าอีหล่าใส่มันสูงเอาหัวเข่าใส่ต้นขา เอาหัวเข่าลง บ่เอาหัวเข่าลง
ขอลง
อีหล่าเอาหัวเข่าลง มันสูงไปลูกเอาบิ้วมาบัดนี้ โน้มมาโน้ม โน้มมา อีหล่าต้องโน้มลงแบบนี้ลูกเนี่ยต้องโน้มลงขึ้นน้องจังซี่ลูกโน้มลงแบบนี้
ไปบ่ ไปบ่
ต้องโน้มลง โอเค แล้วก็ไปสลับอีกข้างนึงมือข้างนี้มันจะดัน มีแห้งบ่ มือขึ้นจังซี่ลูก นั่นแหละแขนพาดไปทั้งพุ่นลูก แขนลูกค้าพาดไป แล้วก็ดึง โน้ม
ลงมาไหนดู
โน้มบ่มันจะบ่เบี้ยวไปจังซี่ลูกมันจะเบี้ยวไปจังซี่เบี้ยวตรงไปจังซี่เลย เบี้ยวตรงเบี้ยวตรงไปจังซี่ลูก เบี้ยวตรงแขน จะวาดไปลูก
มีไฟ
แขนลูกค้าจะบ่นอนลงไปจังซี่จะบ่แม่นนอนลงลูก อีหล่าฟังไหมมันจะไปจังซี่ลูกมันจะไปตรงๆ เนี่ยมันจะไปตรงขึ้นจังซี่นะลูก
แล้วว่าค่ะแล้วค่ะ
บ่แม่นเอานอนไปทับอีหล่า นั่นแหละให้อีหล่าสอด สอด เนี่ยมันจะโน้มไปจังซี่ลูกดันไป แบบนี้ โอ้บ่ ท่าต่อไปนั่งอยู่คือเก่า
ขับรถไป
นั่งอยู่คือเก่าอันนี้เอามือมาจับนมมันสิท่าอิหยังวะ อิหยังวะ อิหยังมันสิเขียนอยู่ตรงนี้ล่ะลูกเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งเอามือนี้มาจับ เอามือข้างนี้จับนมจับนมเจ้าของข้างฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามอีหล่าเอาหัวเข่ามาใส่ทางนี้ อีหล่าเอาหัวเข่าอีหล่ามาใส่ทางนี้ เราไปดิ ขานั้นเอาแขนข้างนี้ไปทางหลังเอาแขนนี้ไปทางหลัง บัดนี้ อีหล่าเอามือนี้มาจับหัวไหล่ข้างนี้ เอามือนี้อยู่หัวไหล่บ่เอามือนี้อีหล่าไปจับหัวไหล่ข้างนั้น อีหล่าดันไปบัดนี้ ดันเบี้ยวไป เบี้ยวไป บ่อยู่ไปซะอยู่อ้อมไปซะ อยู่เบี้ยวเนี่ยอยู่ให้หัวไหล่ลงถึงเขา ดึง บ่แม่น ขานี้ต้องเบี้ยวตัวเองไม่ใช่สิเนี่ยขานี้ต้องเบี้ยวบ่แม่นขานี้ฟังขานี้เอาหัวเข่ามาทางนี้เอาข้อศอกลูกมาทางนี้ บ่แม่นข้อศอกข้างนั้นนะลูก แล้วหัวไหล่มันจะลงแบบนี้ บ่อีหลาอย่าดันไปซั่นอีหลาดันพี่มันมาเสียดันลูกมาเสีย
ใช่ไหม
เนี่ยมันจะเป็นท่านี้โอเคโอเคบ่
โอเคแล้วค่ะ
ไปเฮ็ดทั้งสองข้างมานี่ เฮ็ดทั้งสองข้าง
ไปแล้วนะ
อย่างวะ
เบิดแล้ว เบิดแล้ว เออ เบิดแล้วลูก มันจะ10ท่า
พอแล้วค่ะ
พอแล้วก็มันพอแล้วก็เบิดแล้วเด้ เก่งมากย่องเจ้าของ
ก็เป็นไรให้หนูหน่อย
อย่าปิดไฟปิดไฟลูกมันฮ้อน ปิดไฟ
ปิดไฟปิดไฟไหม
ปิดไฟค่อยเข้าไปเบิ่งอยู่ในสทนเด้อลูกนะ